大家好สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับห้องเรียนออนไลน์ในวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะมิเต้าก็จะมาสอนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องระบบพิงอิน พยัญชนะในภาษาจีนนะคะ พยัญชนะในภาษาจีนนะคะ เด็กก็ทราบกันแล้วนะคะว่ามีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวนะคะคำว่าพยัญชนะภาษาจีนพูดว่าเซิงหมู่ เซิงหมู่พยัญชนะนะคะ เราจะไปทบทวนพยัญชนะแปดตัวแรกที่เราเรียนกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนเลยนะคะ พยัญชนะตัวแรกที่เราเรียนไปนะคะ คือตัว B ออกเสียงว่าปัว ปอปานะคะ ตัว P ออกเสียงว่าพัว พอพานผอพึ่ง ตัว M ออกเสียงว่ามัว มอม้า ตัว F ออกเสียงว่าฟัว คือฟอฟัน ฟอฝานะคะ ตัว D ออกเสียงว่าเตอ คือตอเต่า ตัว T ออกเสียงว่าเธอ คือทอทหารทอธง ตัว N ออกเสียงว่าเนอ คือนอหนูนะคะ ตัว L ออกเสียงว่าเลอ คือลอลิง วันนี้นะคะเราก็มาเริ่มจากพยัญชนะตัว G นะคะ พยัญชนะตัว G ออกเสียงว่าเกอ คือกอไก่นะคะ คำศัพท์ก็คือ กงเหวียน กงเหวียน สวนสาธารณะ กัวจื้อ กัวจื้อ น้ำผลไม้ กู่โท กู่โท กระดูก การไขว้ การไขว้ รีบรีบ พยัญชนะตัวต่อไปนะคะคือตัว K ออกเสียงว่า เค คือคอควายขอไข่นะคะ คำศัพท์ คู่จื่อ คู่จื่อกางเกง ข่านซู ข่านซู ดูหนังสือ คายเหมิน คายเหมิน เปิดประตู ควายเลอ ควายเลอ มีความสุข ตัวต่อไปนะคะคือตัว H ตัว H ออกเสียงว่า เฮอ เฮอ คือฮอนฮูก หรือหอหีบนะคะ คำศัพท์ ฮ่านหยู่ ฮ่านหยู่ ภาษาจีน โหจื่อ โหจื่อ ลิง หงเหมาตาน หงเหมาตาน เงาะ หงเซ่อ หงเซ่อ สีแดง พยัญชนะตัวต่อไปคือตัว J ออกเสียงว่า จี คือจอจานนะคะ คำศัพท์ จีต้าน จีต้าน ไข่ไก่ จิ่งฉา จิ่งฉา ตำรวจ เจียเจีย เจียเจีย พี่สาว เจียถิง เจียถิง ครอบครัว ตัวต่อไปคือตัว Q นะคะ ออกเสียงว่าชีคือชอช้างชอชิงนะคะคำศัพท์ก็คือเฉียวเคอลี่เฉียวเคอลี่ช็อกโกแลต เชียนปี่เชียนปี่ดินสอ ชี่ฉิว ชี่ฉิวลูกโป่ง ชี่ ชี่ ไปตัวต่อไปนะคะคือตัว X ออกเสียงว่า C C คือซอโซ่สอเสือนะคะคำศัพท์ซีกัว ซีกัวแตงโมเซียงเจียวเซียงเจียวกล้วย เสียจื่อ เสียจื่อรองเท้า เสียสิ้นเสียสิ้นเขียนจดหมาย ตัวต่อไปนะคะคือตัว Z กับตัว H ออกเสียงว่าจือจือคือจอจานคำศัพท์เจ้าเสี่ยงจีเจ้าเสี่ยงจีกล้องถ่ายรูปเจินโถ เจินโถ หมอน จัวจื่อ จัวจื่อ โต๊ะ จงกัว จงกัว ประเทศจีน ตัวต่อไปคือตัว C กับตัว H ออกเสียงว่า ชื่อ ชื่อคือชอช้างชอชิงนะคะคำศัพท์ชื่อฟ่านชื่อฟ่านทานข้าวเซินชานเซินซานเสื้อเชิ้ต ช่างเกอ ช่างเกอร้องเพลงฉวงฉวงเตียง พยัญชนะตัวต่อไปนะคะคือตัว S H นะคะ ออกเสียงซื่อ ซื่อคือซอโซ่สอเสือนะคะคำศัพท์ก็คือซานจูซานจูมังคุด สุยเจียวสุยเจียวนอนซือจือซือจือสิงโตซัวหยาซัวหยาแปรงฟัน ตัวต่อไปนะคะคือตัว R ออกเสียงว่ายือ ยือคือยอยักษ์หรือรอเรือนะคะคำศัพท์ก็คือเร่อโก เร่อโกฮอทดอก รี่รี่ รี่รี่ปฏิทินเร่อ เร่อร้อนหลงอี้หลงอี้ง่าย ตัวต่อไปนะคะคือตัว Z ออกเสียงว่าจื้อ จื้อจอจานคำศัพท์จูฉิวจูฉิวฟุตบอลจ้ายเจี้ยน จ้ายเจี้ยนลาก่อนโจลู่โจลู่เดินจ๋าจื่อจ๋าจื่อนิตยสาร พยัญชนะตัวต่อไปนะคะคือตัว C ออกเสียงว่าซื่อ ชื่อชอช้างชอชิงนะคะคำศัพท์ก็คือฉาวเหมยฉาวเหมยสตรอเบอรี่ฉงหมิงฉงหมิงฉลาดสือเตียนสือเตียนพจนานุกรมสายหง สายหงสายรุ้ง พยัญชนะตัวต่อไปนะคะคือตัว S ออกเสียงว่าซื่อซอโซ่สอเสือนะคะคำศัพท์ก็คือเซิงเหรินเซิงเหรินพระสงฆ์ สาวตี้สาวตี้กวาดพื้นซื่อเมี่ยวซื่อเมี่ยววัดเซินหลินเซินหลินป่าไม้ พยัญชนะตัวต่อไปคือตัว Y ออกเสียงว่าอีออ่างยอยักษ์นะคะคำศัพท์ก็คืออีจื้ออีจื้อเก้าอี้เหยียนจิงเหยียนจิงดวงตายาจือยาจือเป็ดโยยงโยยงว่ายน้ำพยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะคือตัว W นะคะออกเสียงว่าอู อูคือออ่างหรือวอแหวนนะคะคำศัพท์ก็คือว่าจือว่าจือถุงเท้าหวานจุ้ยหวานจุ้ยของเล่น เว่นถีเว่นถีคำถามหรือปัญหานะคะ วอหนิววอหนิวหอยทาก จบไปแล้วนะคะกับพยัญชนะทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัวนะคะถ้าเด็กคนไหน จดไม่ทันนะคะหรือว่า จำไม่ได้ว่ามีตัวอะไรบ้างเด็กๆสามารถย้อนกลับไปทบทวนได้เลยนะคะเพราะวิดีโอนี้จะอยู่ในห้อง Google Classroom นะคะมิเตอร์จะไม่ลบนะคะแล้วมีคำศัพท์อะไรบ้างเด็กๆสามารถย้อนกลับไปจดได้เลยนะคะ และเด็กอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่มิเตอร์ แนบไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้มิเตอร์ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันอาทิตย์หน้านะคะสวัสดีค่ะ